เอาละครับสำหรับคุณปุ้ย TPN หรือว่าคุณปุ้ยปิยาภรณ์นะครับผู้อำนวยการกองประกวด
อย่าลืมเหมยตูด้วย
Miss Universe Thailand หลังจากที่เดินทางถึงเมืองไทย ก็มาชี้แจงกรณีที่น้องแอนชิลีเองนะครับตัวแทนของสาวไทยที่ต้องยอมรับแหละว่าไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะครับการประกวด Miss Universe 2021 พร้อมเคลียร์ทุกประเด็นร้อนนะครับรวมถึงประกาศเอาผิดกับคนที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่ดี พร้อมลั่นเลยนะ เจอแน่หมดยุคแล้วที่ใครจะตกเป็นเหยื่อที่ถูกเหยียบย่ำนะครับส่วนคอมเมนต์แบบไหนบ้างต้องดูในบริบทของคำพูดนั้นๆด้วยฮะ
พี่ปุ้ยเข้าใจค่ะ ไม่ตำหนิแฟนๆนางงามเลยที่ผิดหวังเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะแฟนๆนางงามทุกคนรวมถึงพวกเราด้วยแหละเราเชียร์กันแบบว่าถอดหัวใจเชียร์นี่คือลักษณะที่ดีนะคะของเมืองไทยเราคือเวลาอะไรที่เป็นของเราเราเต็มที่เราเชียร์เต็มที่เพราะฉะนั้นความผิดหวังที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อะไรได้พี่ปุ้ยฟังหมดน้อมรับหมดในยุคนี้พี่ปุ้ยมองว่าภาพลักษณ์ที่ดีที่สุดคือ ตัวเราต้องออกมาเผชิญกับความจริงทุกเรื่องผิดขอโทษอะไรไม่ผิดชี้แจงนะคะนั่นแหละค่ะก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องขอโทษแฟนๆนะคะที่ทำให้ผิดหวังแต่ขอให้มองอีกมุมหนึ่งเราไม่ได้เสียเปล่าหรือสูญเสียซะทีเดียวค่ะอย่างน้อยวันนี้แมสเสจที่แอนชิลีส่งออกไปมันสร้างชื่อเสียงให้ประเทศเรามากทีเดียวนะคะพี่ปุ้ยอ่านในหลายๆคอมเมนต์ ทุกคอมเมนต์ที่ติติงมาอย่างสร้างสรรค์แล้วก็อย่างเขาเรียกอะไรอะอ่านแล้วชอบแล้วก็เอาไปพัฒนานะคะแต่คนที่ด่าด้วยถ้อยคำที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์พี่ปุ้ยประกาศไว้ตรงนี้นะคะนี่เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่สังคมต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะพี่ปุ้ยและ TPN จะลุกขึ้นมาจัดการเรื่องนี้มนุษย์ทุกคนไม่มีใครควรถูกด้อยค่าหรือกดต่ำศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ เจอกันแน่นอนค่ะแฟนๆนางงามที่หลายคนนะอาจจะทำไปด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการพี่ปุ้ยได้รับแมสเสจมาจาก กองใหญ่ขอไม่บอกว่าใครพี่ไม่รู้ว่าแฟนนางงามบ้านอื่นเป็นหรือเปล่าบ้านเรามีค่ะ แท็กไปด่ากรรมการค่ะ คุณไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเขาแท็ก DM ไป จุกจิกจักนั่นน่ะอยู่ในมือถือพี่ปุ้ยหมด นะคะเพราะเขาก็เล่าให้ฟังแต่เขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนี้นะอย่าไปทำอย่างนั้นมันเสียมารยาทมันเสียมารยาทนะคะไทยแลนด์จะไม่รอดก็เพราะถ้าเรามีนิสัยกันแบบนี้แหละค่ะนะคะฝากไว้ด้วยค่ะ
ข่าวลือลิขสิทธิ์หลุดมือแม่ยังไงคะ
อันนี้พี่ก็นั่งงงในดงอิสราเอล
ครับมันเป็นมายังไงแม่
ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ไม่ทราบจริงๆนะคะเพราะว่าไม่มีมูลใดๆจากทางฝั่งพี่ปุ้ยเลยก็น่าจะเห็นที่คุณแอนจักรพงศ์เนาะได้ Facebook ไปแล้วพี่ปุ้ยว่ามันน่าจะจบแล้วอะคือ คืองงมากที่ว่ามีการเต้าข่าว อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้องค์กรหรือบริษัทของพี่ปุ้ยเนี่ย มีผลกระทบ นะคะในช่วงที่ได้มีการโพสต์อะไรกันอย่างนี้ ก็เดี๋ยวต้องมาดูกันละค่ะ เพราะว่าจริงๆมันไม่มีอะไรเลย ตอนนี้สถานการณ์โควิดดีขึ้นแล้ว หรืออาจจะยังไม่ดีขึ้นก็ตาม แต่เราได้เรียนรู้ที่จะระมัดระวังอย่างน้อยๆรูปแบบของการจัดการที่เราทำมาทั้งหมดเรารอด เพราะฉะนั้นเราก็จะ จัดต่อไปก็จะมาเข้าลูปเดิมนะคะ ประมาณสักไม่เกินกรกฎาคมนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยมาร่วมกันส่งแรงเชียร์นะคะ สาวงามท่านใดก็ คิดว่าตัวเองพร้อมหรือตัวเองอะไรเนี่ยให้เข้ามา
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInsideHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ